สรุปแล้วความรู้ที่มันเป็นความรู้ที่มนุษย์หรือเกิดมาเป็นคนแล้วเนี่ย อาตมาต้องใช้คำว่าต้องเรียน ไม่ใช่ว่าจะต้องเลยนะ ความรู้ที่ต้องเรียนกันจริงๆนี่คือโลกุตตรธรรมคุณจะเกิดอีกกี่ชาติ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  ถ้าคุณไม่ได้โลกุตตรธรรม คุณก็ตกนรกขึ้นสวรรค์ตกนรกขึ้นสวรรค์กันอยู่ เป็นเทวนิยมเป็นชาวปุถุชน วนเวียนเวียนเล่าเวียนเล่าหมุนเวียนตกต่ำขึ้นสูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำไม่ได้ เสถียรไม่ได้นิยตะ ไม่ได้เที่ยงแท้ ไม่มีนิยตะไม่มีความเที่ยงแท้ที่จะไม่ตกต่ำอวินิปาตธรรมหรือนิยตะไม่มีเลย ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดาหรือว่าเที่ยงแท้แล้วมีแต่ที่ตั้งที่สุดที่สูงขึ้นไปถ่ายเดียว เช่นที่อาตมาพยายาม สรุปด้วยภาษาพยัญชนะสมัยนี้ และของสมัยโบราณของสมัยพุทธเจ้าเอามา ยืนยันศึกษา